តដានគិរផននភុំប្លេគុងដាងកេបុនដេតយទីអ៊ីដាខងយ័យពូគូអ៊ីកៃអីកចើកយ៉ាងខងយ័យអាគូផុនអ៊ីតបអុយប្លោកកបនងភីអេសអែបឆេណលីឌីបុនប្រងចាងប្លាំងគុកខៃប្លាំងអ៊ូមៀរប្លាំងមម៊ុនប្លាំងអឹមគ្រីកៃប្លាំងលូកោភុំប្លេគុងដាងកេបុនដេតយទីអ៊ីដាខងយ័យពូគូផាន់អ៊ីកៃតីអ៊ីកចើកយ៉ាងខងយ័យអាគូផុនយោ ใบมูใบใบพลังกุกไข่พุงไปกุ้งด่างเก่บนตัวตัวอีดาของย่อยเกือพันอีไกตัอีกระจกะยังของย่อยติมอีของย่อยมุดดูจุ่มเปววายกางสนมแปลนพูดกัจุ่มเปลวปันตีกางสนมแปลนพูดกระจูกะบ่มกางอาเหมือนติมหิ้งโปียกางไกกางหัวหิ้งโต比亚ถูกเป็นเนื้อจินกับเบลติมกับเบลไกพิงลุยกอกสปยาวกอกบนตัวเหา တဲ့ရင်ပလောင်အုံးရဲ့ပလိကုံတန်ငယ်ဘွန်တိုဒီဒါခုံယွိအီがいတီကစွကယံခုံယွိဦတော်ဘုတ်အန်းစနံဖုန်ကေဖန်ကအောင်မဘုတ်ပလောင်မူကိုပလိကုံနန်ငယ်ဘွန်တိုတွေထန့်ကစွကယံခုံယွိနင်းတိမ်အီကအောင်စနံပန်နောဖုပပူပြဝဲကဝဲထူがいခုံယွိဖုန်ကေဖုန်ကပယ်ဘွန်တိုဟောင်းပလောင်မဝ앙ပလိကုံတန်ငယ်ဘွန်တိုတွေဘူအီဒါခုံယွိတာအီがい อีกเจอกยังของเยอะตาอีกอัางสนั่นเป็นนอพึบเกิดอุทุกเอวจุ้มถูกดังอุปยาติมเกิดติมถูกตอตอจุ้มจุ้มเลปันตีอ้างสนั่นเป็นนอพึบกเจูกระบมกะอังต่อมนเลตาปยาพันเกิดติมกระอังของเยอะลุยเกิดอุทุอเรของเยอะอาทุกเคถูกดังอุทุอาซีอุจุ้มอเรของเยอะอวยทุกกจูกระปุ่มก้อยอาซีจุ้มตอบอเรของเยอะอวยทุกปะเด็นน พลังมุกุกะพลังอมเยิ้ลิกขุนตางเกย์บนตัตุยตีกระจกยังคองเยอีตอบกังคองเยวลีกอกสียาพนกอกไกกระเบลกือพนกระเบลบนตัยหาวเสดินพลังเอ็มครีปลิกขุนตางเกย์บนตัตุยกระจกยังคองเยอูอีตอบกังเปนนอปปึบกือทุบนตัยหาวแต่เวลอเกินนางพิเซาเทเนารีปลิกขุนตางเกย์บนตัตุยตีดาตีกระจกยังคองเยกินิน ព្រះសាទិអកង្គតូនបកាំងសិបេសង្ការកៃនឹងលៃハウអរេតាមអង្លាក់តាំងដាំងតកិយោ